แฟนคลับ Official
เฮ้ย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 เธอคนนั้นน่ะจ่ายค่านี่ยังค่าคุ้มครองจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย เออเออ
ไอ้แม่สาวน้อยออกมาเยอะๆกว่านี้
เอออย่าช้า
ไป
ยิ่งยิ่งจ่ายเยอะยิ่งได้ค่าคุ้มครองที่ดี
เอ้ยไอ้ไอ้หนุ่มไอ้ตาไอ้จมูกแหลมจ่ายมา
เฮ้ยไอ้หน้านวด
ไอ้แก รีบจ่ายมาซะ เดี๋ยวเชื่อทิ้งเออ
เออ
โอ้ย
ผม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 มีคนนี้ครับ
เยอะนี่
อ่าโอเค
ไปคุยกันรู้เรื่องหน่อย
อืม
ไอ้ไอ้หน้ารอจ่ายมาเร็ว
เอ่อมีมีมีแค่นี้ฮะ
โอ้โหเสียงสาวด้วย
โหหล่อเสียงสาวชิบหายเลยว่ะ
โอ้
โอ้
แหมอ่ะเหลือบ้านสุดท้ายแล้วแถวนี้เฮ้ย
โหย
ยังยังเหลือตรงนี้อีก
เฮ้ยลุง
เหลือตรงนี้อีกผู้หญิงคนนี้
โอ้
ไหน
เอ้ยจ่ายมา
โอ้
เออเป็นสาวน้อย
จ่ายมาซะดีๆจ่าย
เออ
เออ
มาซะดี
รู้งานนี่หว่า
วางนอนสอนง่าย มาที่
อืม
เหลือคนสุดท้าย
สุดท้ายละ จ่ายมาเฮ้ยจ่ายมา
ๆไอ้ลุง
เออเออเออครับ
อ้าวว่าไงครับพี่
เร็วๆนี่แก่ชักช้าว่ะเดี๋ยวเชื่อทิ้งหรอก
เออ
ไอ้แค่นี้เองเหรออ่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับพี่
มึงมีอะไร
อืมก็เปล่าหรอกครับพี่แต่ผมอยากจะบอกว่าตรงนี้เป็นที่ที่ที่พวกผมต้อง คุ้มครองนะครับ
เอ้ยเอ้ยพวกกูต่างหากที่คุมเมืองนี้ใครนั่นไหนที่กล้าล้ำเส้นแล้วก็ตายอย่างเดียว
เฮ้ย ลุย
เฮ้ยถือถือขวานเลยเอ้ย
เอามาดิ
เอาจัดดิ
ไอ้ เอ้ยเอ้ย
มาดิ
เอ้ย ไปเอ้ย
โอ้ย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 
ดิ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยกล้ากันเหรอ
เฮ้ยทุกคนเข้าบ้านไป
เออ
ไป
เข้าบ้านไปเฮ้ย
ลุยลุยอืมไปเราจะไปยอม เฮ้ย
เอาเป็นซ่ากันเหรอ
ไปนะไปนะอย่าอย่าไอ้
อ้วกมัน
ปล่อยมันไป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 
เออ นึกว่าจะแน่
เฮ้ยไม่ฆ่ามันนะ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ไม่ฆ่ามันนะ
ปล่อยจริงดิ
โหย
กลับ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 เออฟัง
อย่าง
แก
ฟังกู กลับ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 
เจอข้างหน้าโดนแน่
บอกไอ้พวกข้างในบ้านด้วยไปไปบอกพวกมันด้วยว่าระวังด้วย หายใจค่าคุ้มครองมาแม่งเรายังปกป้องไม่ได้เลยไปกลับกลับกลับ พี่มีอะไรพี่ก็พูดมา
ทำไมมึงถึงปล่อยเป็นไป
ก็มันไม่มีค่าอะไรที่ผมจะต้องฆ่ามันไงพี่
อย่ามาอ้างกูรู้ว่ามึงกับมันเคยสนิทกัน
แล้วไงผมกับมันแตกคอกันแล้วไงพี่
ฆ่ามันไปจบจบ
ฟังดิพี่พี่ฟังผมดิ ถึงพี่จะเป็นพี่ใหญ่ในแก๊งเราอะแต่พี่อย่าลืมนะใครเป็นหัวหน้า ผมจะฆ่ามันตอนไหนเดี๋ยวผมก็ฆ่ามันเองพี่เข้าใจป่ะ
เออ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 
เขาทะเลาะอะไรกันเหรอพี่
เออพี่เขาเป็นอะไรกันอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ยเงียบๆอย่าไปยุ่งนะก็คงเรื่องไอ้วินแหละ
ฮะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยไอพวกเล่นสนุกก็ออกไปก่อนไปขอคุยกับคนในแก๊งก่อนไปไปไป เฮ้ยไปดิ หายแก่แล้วพวกมึงอ่ะ กูฆ่าแม่งตรงนี้เลยนี่ เออมึงด้วยไปหมดเวลางานมึงแล้วลุกหลับอยู่นั่นน่ะ เออ หาย
อะไรของพี่เนี่ยตะโกนจะได้
มีเรื่องจะคุยมีเรื่องจะคุย
มีอะไรเหรอพี่
อ่าเรื่องเมื่อเช้าเนี่ยแหละคือฟังนะคือเมื่อเช้าเนี่ยที่เราไปเก็บค่าคุ้มครองชาวบ้านมาเนี่ยมีแก๊งของไอวินมาก่อกวนแล้วคือเราก็มีการต่อสู้กัน
ฮะจริงเหรอพี่
ใช่
ใช่พี่ออม
อ่ะฟังฟังฟังก็คือหลายคนอาจจะถามว่าทำไมกูถึงปล่อยตัวมันใช่ไหม
เออใช่พี่ทำไมพี่ถึงปล่อยมันวะ
คืนนี้
อ่า
คืออ่าปกติฆ่าไปแล้วก็ใช่แต่คืนนี้เนี่ยเราจะไปฆ่ามันแล้วก็จะไปปล้นของพวกมันให้หมดเลยตอนเนี้ยคืนเนี้ย
ออมสินดูตกใจแปลกๆนะ
เออเปล่าเปล่าไม่ไม่มีอะไรค่ะ
อ่างั้นโลโลเรื่องเมื่อกี้ไปก่อนโอเคส่วนวันนี้เนี่ยมีสมาชิกใหม่มาขอเราเข้าแก๊งด้วยอ่ะลุกขึ้นเลยสองคนนั้นอ่ะ
เอ่อสวัสดีครับผม
หน้าจืดเนี่ยเหรอ
เออใจเย็นก่อนมันคือพวกมันจะมาขอเราเข้าแก๊งนั่นแหละคือคัดมาเรียบร้อยแล้วคือหน่วยก้านดีคุณสมบัติครบ
สวัสดีครับผมทีนะครับฝากตัวด้วยนะครับผม
ครับผมไทม์ครับ
โอเคสองคนนี้นะจะอยู่ในแก๊งเราอ่ะเดี๋ยวจะแนะนำตัวก่อนข้าชื่อดีมก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งของที่นี่แล้วก็แนะนำตัวได้เลยบอย
ข้าชื่อบอย ข้าชื่อบอยเป็นพี่ใหญ่ของที่นี่
ฉันชื่อน็อตเป็นพี่รองจากพี่บอย
ออมสิน
เอ่อ ชื่อออมสินค่ะเป็น เอ่อรองมา
ผมชื่อซอยครับก็ลองมาอีกที
แล้วก็ไอ้เปียกนี่ชื่อเฟรมเป็นน้องชายเป็นน้องเล็กสุด นั่นแหละ
นั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
อ่ะส่วน ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนกันแล้วก็จะเริ่มจัดการกันคืนนี้เลย
เอาเยอะทำไมเลยเฮ้ยตอบสิวะ
ครับครับ
ครับ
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 อ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะออมสินเป็นไรอ่ะ
ฮะฮะเปล่าพี่ไม่มีอะไร
มันแปลกๆนะ
แปลกๆนะ
ว้าไม่มีอะไรพี่คิดเองเปล่า
อ่ะอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวจะไอสองคนนั้นอ่ะเดี๋ยวจะพาทัวร์แล้วกันไปหาไอ้นัทก่อนก็ได้ไป ให้นัทไปทัวร์ตรงนู้นก่อนไป
โอเคครับ
แนะนำเหรอ
อืม
นี่ฉันจะบอกให้ว่าตรงนี้มีไว้ทำอะไร
ฮะ
นายเห็นเก้าอี้ตรงนี้ไหม
เห็นสิ
นี่คือที่นั่งประจำของฉันที่จะมีสาวๆมาลุมล้อม เพื่อบริการพวกเรา
ว้าว
นายต้องเรียนรู้การที่จะมีหญิงเยอะๆหญิงคือสวรรค์ของผู้ชาย คนเราควรจะรู้เรื่องนี้ไว้
แล้วแล้วพี่มีกี่คนครับ
มากกว่าสิบคนแน่นอนไม่ต้อง
โอ้โห
ทำไมมันโม้จังวะ
เยอะจังเลยนะครับ
ปกติแหละ
สิบคนนะเพื่อน
เฮ้ยเปียกกลับไปก่อนเฟรมไม่ต้องรู้หรอกเรื่องแบบเนี้ย
นั่งขี้ไป
อ๋อแล้วที่สำคัญ ถ้าถ้าฝากได้นะสู้ไปเปียกด้วย
เออเออโอเคครับ
ใส่มันมาก
อืม
ได้
เออ
โอเคครับผม
ก็ปีประมาณนี้แหละ
มา
โอเคครับ
มาโซนนี้ต่อมา เออใช้ปืนก็น่าจะเป็นแล้วแหละอ่ะอันนี้คือโซนที่จะต้องดูแลเหมือนกัน เวลาลูกค้ามา นี่แหละ
อ๋อ
นี่รู้ไหมอะไรอะไรสำคัญเท่ากับผู้หญิง
เงิน
อะไรครับ
ความสนุกไง แล้วความสนุกก็หาได้จากพวกเกมพวกนี้ไง สนิทกับฉันไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ ก็แค่เล่นเกมด้วยกันจ่ายมาคนละยี่สิบเพื่อพนันกัน
อืมแต่แค่กูไม่เล่น
ไม่มีตังค์
เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะเล่นเกมแล้วเราได้ตังค์นะ แต่ถ้านายมีดวงมากพอนายอาจจะรวยข้ามคืนก็ได้นะ
เอาไงดีเพื่อน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ก็เล่นเล่นไปสิ
นั่นแหละเกมเป็นความสนุกมันคือการพนันไงล่ะ
พอจะมีให้ยืมไหมเล่นไหม
อ่าไม่ได้พกตังค์กันมาสินะ อ่าเอาไปคนละเหรียญ
เออเงินค่าคุ้มครองด้วยเมื่อกี้
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยงานก่อนเลย
อ่าหยุดความสนุกไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่น มันไม่ใช่เวลาเพราะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเย็นนี้เราต้องวางแผนละอ่าออมสินกับเฟรมพาสองคนนี้ไปหาที่นอนหน่อย ไป
อ่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวขอไปดูด้วย ไป
พี่ชายเดี๋ยวลงมาเล่นนะ
โอเคได้ได้
ไปไปไป
ไปฮะ
ขึ้นไปพักผ่อนไปดูก่อนไปดูสถานที่ก่อนว่าเป็นยังไง ยังสร้างไม่เสร็จตรงนี้ เพราะว่าพวกเรายังไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น เข้าไปสิ มองเลยล่ะเอาเปียกเข้าไปดูแลด้วยเออนี่ก็คือที่นอนพวกนายนั่นแหละ คือออมสินน่าจะพับผ้าทำอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ก็ลองดู
โอเคครับผม
โอเคครับ
อืมนอนได้ตามสบาย
ไปโอเคขอบคุณครับผม
โอเค ไปพวกเราลง ไปโอเค เดี๋ยวขอลงไปคุยอะไรนิดนึง อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วอะไอ้นัดบอยไอ้พี่บอยนัดบอยซอสมานี่มามามานั่งคุยอะไรนิดนึง
นู่นนั่งอยู่นู่น
มามามา
ว่า
คือ
ว่า
คิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีคืนเนี้ยเราจะต้องบุกไปยังไงอะไรยังไง เพราะตอนเนี้ย
ซึ้งหน้าไปเลยซึ้งหน้าไปเลย
เราบุกไปตรงๆเลยดีกว่า
จะบ้าหรือเปล่า อย่าลืมนะพวกนั้นก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นๆนะ
พวกมันก็ไม่ธรรมดา เพราะเรา
ทำยังไง
ก็น่าจะรู้ว่ามันพวกมันอ่ะ
เป็นบ้าเลย
มันก็เคยสนิทกับพวกเราอ่ะ ก็น่าจะรู้นี่มันเคยเป็นเพื่อนร่วมไอ้นี่กันอ่ะ เพื่อนรักกันอ่ะทำไงได้
เออแล้วไงเราก็ต้องสู้มันบอกว่าพี่ เราตัดความสัมพันธ์มันทิ้งไปแล้ว
เออเราก็
ใช่
เรื่องมันก็นานมาแล้วอ่ะ แต่ก็มันก็ทำไม่ลงนะเอาจริงๆอ่ะ มันก็
พี่มันอ่อนแอพี่
น้อง เออเดี๋ยวก็คืนนี้ก็รู้ว่าอ่อนแอหรือไม่อ่อนแอ จะเป็นคนฆ่ามันเองเนี่ยแหละ
เออให้มัน
วุ่นวาย
พี่ดีม
หืม
คือถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วหนูไปตลาดเปรมนะ
โอเค ตามสบาย ไป
โอเคค่ะ
เปียกดูแลตัวเองดีๆด้วย
ไม่เอาคนไปกันเหรอ
เออว่ะ เฮ้ยสองแป๊บนึงเฮ้ยสองเออไม่ต้องอ่ะปล่อยไปมันน่าจะไม่มีอะไรหรอก ไปไปไปปล่อยไปเถอะ
เออ
ไม่น่ามีอะไรหรอกเพราะนี่ก็น้องสาวเรากับน้องชายเรา ก็ เดี๋ยวขอคิดแผนก่อนแล้วกันไอ้ไอ้ไปหยิบกระดาษมาให้หน่อยดิซอส
คิดทำไมให้เรื่องมากแล้วก็บุกไปเลย
เออมันต้อง
หาก่อน
โอ้ปวดหัว
มีแผนมันต้องมันมันต้องมีแผนมันต้องค่อยๆเป็น
ซึ่ง
เอ
ค่อยๆไป
หน้าเลย
อ
แล้วค่อยมาเสนอกันไงเออ
อ่าพี่ออมว่าแต่พาผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ
อืม อืมพี่พาเฟรมมาทำสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ
ถูกต้องอ่ายังไงอ่ะ
อืมจะบอกไงเดีย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฟรมตามมาเฟรมก็รู้เองแหละ
โอเค
เออพี่วิน
อ้าวสิ่งที่รักว่าไงเหรอ
คือ พี่ต้องรีบออกจากเมืองนี้ด่วนๆเลยนะ
อะไรกันเนี่ยมาเจอกันทั้งทีไปกินข้าวเถอะ
อ่าพวกพี่พูดอะไรกันเนี่ย
อืม
เฮ้ยเปียกยังเสือก
เออ
เอ้ยพี่อย่าว่าน้องหนูสิ
ไอ้เหี้ยแกดิ
เฟรม ออกไปไหนนะ
ครับ
ก็อยากไปนะพี่แต่ถ้าไปจะไม่โดนจับได้เหรอ
อืมไม่หรอกมั้ง พี่ชายเธอมันโง่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ พี
หืม่
ออกไปจากเมืองนี้ดีกว่านะตอนเนี้ย
ออกไปทำไมอ่ะ
ก็พี่ดีมาสิ จะมาฆ่าพี่อะสิ
ทำไมอ่ะยิ้มทำไม ฮะ
เพราะงั้นพี่รีบไปเถอะ อืมไม่มีเวลาแล้ว
ดีม ดีมจะมาฆ่าพี่
ใช่
อืม
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ